สวัสดีครับ กลุ่มของผมเครื่องขึ้นรูปขนมครองแครงกึ่งอัตโนมัตินะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตถึงวิธีการใช้งานของเครื่องนะครับ เป็นผลงานปริญญานิพนธ์ของนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะครับ ครับ ในส่วนของตัวเครื่องก็จะมีดังนี้ครับ มีชุดสายพานนะครับ ชุดสายพานลำเลียง ชุดลูกรีดแผ่น ชุดลูกรีดตัดเส้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องเศษที่ลูกรีดตัดเส้นเกินออกมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดสายพานแยกนะครับ จะไหลเข้าสู่ชุดใบมีดนี่ครับ สามารถเปิดได้ครับ นี่ก็จะเป็นชุดขึ้นรูปนะครับ ในส่วนของตัวชุดควบคุมจะมีดังนี้ครับ จะแบ่งชุดควบคุมออกเป็น 3 ตัวนะครับ มีชุดสายพาน ชุดใบมีด ชุดขึ้นรูปครับ ในส่วนของตัวชุดสายพานนั้นจะสามารถปรับได้หน้าตู้ control นะครับ ตั้งแต่0ถึง100 แต่ชุดขึ้นรูปกับชุดใบมีดนั้นได้ตั้งค่าที่เหมาะสมไว้แล้วครับ ครับสำหรับต่อไปนะครับ จะเป็นสาธิตถึงวิธีการใช้งานของเครื่องนะครับ
แป้งแผ่นเตรียมกว้าง 80 มิลลิเมตร หนา 14 มิลลิเมตร ยาว 900 มิลลิเมตร ทำการโหลดแป้งแผ่นลงบนเครื่อง จากนั้นทำการเปิดชุดควบคุมสายพาน แป้งจะไหลเข้าหาลูกรีดแผ่น แล้วทำการรีดแผ่นแป้ง จะไหลเข้าหาสู่ชุดลูกรีดตัดเส้น จะทำการรีดตัดเส้นแล้วส่งสู่ชุดสายพานแยก จะทำการลำเลียงไปยังชุดใบมีด ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นเศษตัดเกินจากชุดลูกรีดตัดเส้น แล้วสามารถเติมแป้งให้เกิดความต่อเนื่องของการผลิตได้ ในส่วนของชุดสายพาน ทำการเปิดชุดใบมีด และชุดขึ้นรูป แป้งที่ออกมาเป็นเส้นนั้นจะถูกตัดด้วยใบมีด และตกลงสู่ชุดขึ้นรูป ออกมาเป็นตัวครองแครง และนี่ก็จะเป็นชิ้นงานครองแครงที่ออกมานะครับ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 17มิลลิเมตร ความหนาอยู่ที่ 4มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 16มิลลิเมตร จะมีลักษณะที่สวยงามนะครับ